มหาวิทยาลัยสวนดุสิตขอเชิญทุกท่าน ร่วมอุดหนุนสินค้าเกษตรปลอดภัย ในกิจกรรม ชิม ช็อป ชิล สินค้าเกษตรปลอดภัยวิถีใหม่ พบกับสินค้าเกษตรปลอดภัยกว่า สี่สิบ ร้านค้าจาก สี่สิบเอ็ด ชุมชน ใน สิบ อำเภอ ของจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นผลผลิตที่เกิดจากการนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีไปถ่ายทอด และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกร และผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปและเครื่องดื่ม สมุนไพรและเครื่องสำอาง และของฝากที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน รวมถึงผลิตภัณฑ์จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ร่วมจำหน่ายในงานเก้าทศวรรษ รวมตัวสร้างสรรค์ ร่วมกันพัฒนาอย่างยั่งยืน ในวันที่ แปด และ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานวิทยาเขตสุพรรณบุรี โทร ศูนย์ สาม ห้า เก้า หก เก้า หก สอง ศูนย์ สถาบันวิจัยและพัฒนา โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ถึง สอง